อ่ะวัวดูรอยเบรกอ่ะ โว้ดูรอยเบรกของหัวหน้าจร๊ยนะ โว้ เอามาดูหัวหน้าจร๊ยถอยเข้ามั่งครับ ว่าจะถอยเข้าไปถึงไหมนี่ นี่นี่โหดวัว สุดยอดสุดยอด ไหวไหม ไหวไม่ไหวครับ โหควันโหคันนี้ก็ remap มาครับนี่ โอ้อย่าบอกนะจะพุ่งเลยอะ มาดูหัวหน้าจร๊ยสายโหดครับ ว่าจะถอยถึงข้างในไหมดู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  ดูดูเขาแกล้งกัน วัว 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 วัว
อะไร
คือแรงแท้ จอดตรงนี้บ่ ฮะจอดตรงนี้บ่ลูกพี่
ตรงนี้
โอ้นึกว่าถอยเข้าไปถึงข้างใน ล็อกพวงมาลัยนะครับ รุ่นนี้แบบล็อกได้ด้วยนะ โอ้ให้ตายสิ มาดูหัวหน้าจร๊ยทำอะไร ล็อกคอป่ะลูกพี่ นี่หาที่ล็อกนะ
คนมันไม่มีน้ำใจ วันนี้ก็หยุดลุงวันอาทิตย์ เอ๊ะเราไปกันก็จะยังปรับอะไรไม่ได้จะแก่
หัวหน้าจร๊ยทำอะไรอ่ะ
ไม่จะเชื่อกันได้สูง เชื่อไอ้เขา
จะบอกงั้นจะให้มันล็อก
นั่นแหละเห็นไหม
ล็อกเลยดิ
ดู บอกว่าให้ออกไปก่อนจะค่อยเข้ามาค่อยพูด เราก็มีสมอง เราก็ไม่สมอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยใหญ่ใหญ่อ๋อคนนั้นคนนั้นจะรู้จะจุจะเจอเขาอีกอ่ะ
มา
เออ
เอา
รถไม่ยากตะปูมีบรรทุกนะวางร้อยสี่ล้อน่ะจัดไป ทำไมบอกว่ายากอยู่
เออคันนี้หกล้อดิ
เขาแล่นใช่หรือแล่นหนี
เขาลุมด่าหัวหน้าจร๊ยนะ
โดนหวยกินต้องใช้งานนะยาและหนูเสร็จนะ
หวยออกอะไรอ่ะ
แปดแปด
ว้า
แปดแปด
แปดแปด ครับ เออ จังได <laughs> สุดใดเนาะมัน อีหลี วะ <laughs> ว้าหัวหน้าจร๊ยซื้อหวยเก้าเก้านะพี่น้อง แต่ออกแปดแปดนะ ข้างบนออกยัง
แปดหนึ่งหนึ่ง
เหรอ
ออกเลขหนึ่งเลขเลขแปดก็เลขหนึ่ง
ว่าเลขเลขเบิ้ลตัวนี้
มึงไม่ใส่ แปดหนึ่งหนึ่งอ่ะ งวดนี้มันมันมีเลขแค่สองตัวก็เลขแปดเลขหนึ่ง
<laughs>
เฮ็ดแสบพัก
เห็ดแสบคักวะติ
เออเจ้ามือ
จะมือกินเรียบนะพี่น้อง
แขนเจ้ามืออันแปดแปดสบาทนี่ โอ้
ออกเลขอันนะ
โอ้แขนเจ้ามืออันแปดแปดบาทนี่ ให้ซื้อหัวมันซื้อ
อ๋ออันนี้หวยหวยล็อกครับ
รัฐบาลมันสิจน
อู้เราก็นึกว่าหัวหน้าจร๊ยจะถอยรถมาถึงข้างในเลยนะ
รัฐบาลเบิดเงินข้างเราก็ต้องลอกไว้ละ
นี่หัวหน้าจร๊ยก็กำลัง
บักอ่านอ่านเป็นอ่านหวยอ่านเลขแปดแปดบาทให้ซื้อมาซื้อเลยค่ะ ใช่ป่ะ ไปว่ามันตาเห็นไว้ว่าออกแปด ไปอ่านแปดไว้
นี่หัวหน้าจร๊ยก็
แม่คือราคาให้ซื้อหัวมันอ่ะ
กำลังเอารถแมคโครย่างออกไปข้างนอกเดี๋ยวพี่น้อง
อ่านแล้วมันเป็นแบบอ่านครับมันอ่าน
ก็ถือเลยบอก
เขามาซื้อนะ
เหล็กอันตัวแปดๆอ่ะ
เหล็กมันอะไรคือ
เออของบ้านเนี่ยแถวนี้เขาซื้อแต่แต่เขาซื้อหวยหวยอ่านเขาซื้อ
เอาไปยังเขาเขามันมันเหล็กดัง
เออเรียกดังเขาอ่านแปด
เหล็กของอย่าง
โอ้โหว่าเรียกว่าจะว่า เรียกเขาอ่านแปด มันออกที่ดีอ่ะ เขาก็ซื้อที่ว่าเออถามว่าออกที่ดีเขาย่อมซื้อซื้อราคาหมด
เขาหูแล้ว
เออมันอ่านนะเขา
หัวหน้าจร๊ยจะเดินแมคโครออกไปข้างนอกนะครับ ผ่านผ่านหลัง ลูกเพ่ผ่าน วะ เกตไปด้วยนี่ แล้วขึ้นแล้วครับ
มีบ้างคือใน โอ้เด็ก
สิย่างไปไหน ไปวางข้างนอกบ่
บ่ฮู้ว่า มาน้ำกันเนี่ย
ไม่รู้ครับที่วางยังวางไม่หมดก็อยู่ตรงนู้นนะพี่น้อง รู้ว่ารถถอยมาไม่ไหว เออบักจอบบักจอบ เราก็จะตามหัวหน้าจร๊ยติดสถานการณ์เลยนะ เอ๊ะยังสงสัยเขาเดินไม่รถแมคโครไปทำอะไรเนี่ยโอ้ต่อไม้ โอ้ หัวหน้าจร๊ย เจ้าจะทำอะไรของเจ้า เหรอ จะรถดึงเข้าไปบ่ จะรถเป็นคนดึงเข้าไป
เอาก็ดึงเข้าไป เกี่ยวอะไร
หัว
เอาดึงเอาโคดึงเข้าไป
เหรอ
อ๋อที่ที่ล็อกล้อน่ะ
เออ
น่าจะสี่ห้าเนี่ย
มาดูครับมาดูวิธีไม่ต้องขับเข้านะพี่น้องนะเอาไมโครดึงเข้าเลย ว้า เออแบบนี้ก็มี หมดแล้วคือล็อกล้อ ได้บ่ เอ้าคนหายไล่คนขับตัวนี้ เว้ย แซม มันต้องกี่นาทีนะมันถึงจะได้เหรียญ แปดแปดนาทีขึ้นใช่ไหม วะไปแล้วครับ ดึงอย่างเดียว <laughs> โอ้ไล่คนขับครับคันนี้ โอ้แบบนี้ก็มีครับ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะพี่น้องนะ โอ้เหยียบต่อเปล่าพี่
ดูไปเรื่อยๆครับทุกคน
เนอะ
ขับรถยังไงให้สองล้อตามทันวะ
ฮะ
พวกกระจอกว่ะ
อะไรนะ
ถ้ามีแค่สองล้อก็ยังตามมาทันอ่ะเจ้าของอ่ะนะ
โอ้ โอ้หัวหน้าจร๊ยใช้ดึงเข้าเลยครับไม่ขับเข้านะโอ้ระวังกระแพงนะลูกพี่ มันอันตรายด้วยนี่